สวัสดีครับ ท่านนายกเศรษฐา นายกส้มหล่นของประเทศไทย นายกคนที่สามสิบ อืม ทักษิณก็กลับบ้านแล้ว เพื่อไทยรัฐบาลโจรเหมือนเดิม ประเทศไทยเหมือนเดิม บอกเลยเหมือนเดิม เพราะมีรัฐบาลหน้าเดิมๆ เพื่อไทยมันทำเหี้ยอะไรเนี่ย ทำอะไรเนี่ย คงภูมิใจมากละสินะ ได้เป็นนายกอะ แต่เป็นนายกที่แบบ ไปแย่งเขามา สง่างามมากเหรอ อืม เป็นนายกส้มหล่น โอ้คงภูมิใจมากสินะ อืม อืม พรรคเพื่อพ่อจริงๆ ขอถามหน่อย พ่อติดคุกหรือยัง เข้าคุกหรือเปล่าคืนนี้ เมื่อ เมื่อคืนนี้ได้หยุดนอน นอนคุกหรือเปล่าเมื่อคืน หรือว่านอนที่บ้านห้องแอร์ สบายใจ อืม เป็นนก เป็นนักโทษแบบราชามากเลยนะ อืม ใครต่อไปคนที่เป็น เอ่อ นักโทษแบบเนี้ย ลงจากสนามบิน ก็ไปโบกไม้โบกมือไม่ต้องใส่กุญแจมือ อืม มีรถขบวนมาต้อนรับ อืม มีอะไรให้ไปโบกมือ โบกไม้โบกมือต้อนรับแฟนคลับก่อน อืม ประเทศไทยเป็นแบบนี้เหรอ อะไรของพวกท่านเนี่ย พวก พวกมีอำนาจอะ อะไรเป็นอะไรกันหมดอ่ะ อืม พรรคเพื่อไทยคงภูมิใจน่าดูอะนะ คนฝากถึงคน คนเสื้อแดงเลยนะ ที่รักที่เชียร์ สองลุงมึงก็อยู่ในนั้น ที่ทำรัฐประหาร ที่เอาปืนไปยิงพวกมึงอ่ะ พวกมึงก็ พวกมึงก็ดีใจเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนหรอกครับ รอดู กูรอดูว่ากูจะได้เงินหนึ่งหมื่นบาทไหม ที่หาเสียงไว้อะที่เศรษฐาที่พรรคเพื่อไทยหาเสียงไว้หลายนโยบายเลยอะจะทำได้จริงไหม ผมจะรอดู แล้วไอ้ฝากถึงพวกแก่ๆเสื้อแดงที่มาด่านะ ตกลงเสื้อแดงจริงหรือเปล่าหรือสลิม หรือเป็นสลิม ที่สลิม ย้ายค่ายหรือเปล่า ย้ายค่ายมาเสื้อแดงสลิมเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนเป็นเสื้อแดงหรือเปล่า อืม หัดลืมหูลืมตากันบ้างสิ โอ้ อะไรวะ อืม หัวจะปวด